สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม อาจจะพาพี่น้องมา ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ รองพื้น เป็นเป็นตัวที่เป็นสูตรของผมเองนะครับ เป็นสูตร ที่เราเฮ็ดเองนะครับ เป็น ปุ๋ยหมัก นะครับ ตัวนี้ที่เป็น ปุ๋ยหมัก สูตรผลไม้สีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีเป็น น้ำซาวข้าวแล้วเป็นข้าวสุกพร้อมนะครับผม ธาตุอาหาร เต็มนะครับผมเต็มแท้แน่นอน ผลไม้สุกผลเอ้ยผลไม้สีเหลืองข้าวสุกน้ำซาวข้าวพี่น้อง นะครับสิเป็นบักกอสุก กล้วยสุก แล้วก็จะเป็นข้าวสุก แล้วก็ น้ำซาวข้าวพี่น้องคุณประโยชน์ธาตุอาหารเพียบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจุลินทรีย์ผมใส่จุลินทรีย์ในการหมักนะครับ จุลินทรีย์ที่มีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะจุลินทรีย์ห้าชนิด นะครับ ห้าชนิดในนี้ก็สิ ช่วยบำรุงดิน บำรุงราก บำรุง ต้น นะครับแล้วก็โอ้หลายหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องครับห้าชนิดนะครับ ตัวนี้ดี เพราะว่า เราพ่นลงไปนี่ จุลินทรีย์ที่มีชีวิตนี่เขาก็สิลงไปในดินพี่น้องครับ เขาสิลงไปในดินไปกัดกิน เหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะไปกัดกิน แบคทีเรียหรือ ไวรัสที่เป็นตัวเสียเนาะพี่น้องเนาะเขาสิไปกัดกินพวกนั้นแล้วก็ บำรุงดินให้ดี ที่นี่ครับแล้วเขาก็นำธาตุอาหารสารอาหารต่างๆ ที่เรา ใส่หมักเนี่ยที่เราหามาหมักนี่ครับ เขาสินำธาตุอาหารพวกนี้ไปให้ ดิน แล้วก็ไปให้พืชนะครับ ตัวนี้คือกันตัวนี้จะเป็นสูตรหมักปลาหอย นะครับ สูตรหมักปลาหอย บ่ต้องห่วงครับตัวนี้เฮ็ดบำรุงบำรุงหัวบำรุงต้นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ผมใช้ตัวเดียวกันหมักคือเป็นจุลินทรีย์ ที่มีชีวิตนี่ห้าชนิดอยู่ในนี้นะครับ มันเดคือกันผมใช้ตัวเดียวกันหมัก นะครับไปย่อยสลาย นะครับจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเขาก็จะแตกโตกันอยู่ในนี้เต็มเลยพี่น้องครับที่ผมเอามาเนี่ย ในสองขวดนี่แหละจุลินทรีย์ เขา เต็มนะครับเพราะว่าเขาขยายตัวกันได้หลายนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสูตรปุ๋ยนะครับ อันนี้บอกบอกสูตรปุ๋ยปริมาณเขาว่า ว่าเอ้บ่แม่นบอกว่าคุณภาพของเขาสิเป็นจั่งใดเนาะก็คือเขาแบบนี้แหละ จุลินทรีย์ที่มีชีวิตแบบนี้แหละครับคุณภาพของเขา <coughs> สำหรับแปลงนี้นะครับ ผมมีคลิปที่ว่า ปลูกใหม่ดีกว่าเนาะพี่น้องพี่น้องครับ ที่ว่าแบบ ปลูกใหม่ ผมลงคลิปไปก็คือว่าปลูกใหม่ ดินแน่นปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะดินมันแน่นเราก็ปลูกใหม่ดีกว่าพี่น้องครับ มันเกิดมางามดีอยู่ครับพี่น้องแต่หากว่า มันแน่นเกินไปเนาะพี่น้องดินมันแน่น เพราะว่าตอนนั้น ฝนกระแทกเนาะพี่น้องผมลงคลิปไปครับก็ว่าฝนกระแทกละปลูกไถปลูกใหม่ ครับผมมาไถปลูกใหม่เพราะว่า มันมันน้อยแล้วดินมันแน่นแล้วมันบ่สามารถผมมาเบิ่ง แล้วมันบ่สามารถที่ไปต่อได้นะครับมันบ่สามารถที่ไปต่อได้ผมก็เลย ไถไว้บัดทีนี้ไถปุ๊บนี่ ไถแล้วบัดนี้ฝนมาฝนชุดสุดท้ายมาใส่เขา เพิ่งสิลงได้พี่น้องครับแต่ว่าหม่องต่ำๆน่ะเห็นบ่ครับยังซุ่มๆอยู่เลยครับเป็นน้ำอยู่เลย นะครับ นี่ ฝนกระแทกแล้วแต่ตอนนี้ก็มาสิลงได้แล้ว มื้อนี้ผมนัดรถไถเพิ่นมา ยกร่องให้ผมนะครับนัดรถไถมายกร่องให้ที่สิปลูกแล้วเพราะว่าไถแปรไว้แล้วเนี่ย ไถแปรไว้แล้วบัดนี้ผมยิยกร่อง เพื่อที่จะปลูกมันผมก็นัดเขามายกร่องนะพี่น้องเนาะ ยกร่องไว้เลยเดี๋ยวผมสิมาปลูกนะครับผมก็เลยมาลองพื้นนะครับลองพื้นนี่ ลองพื้นตัวนี้เลยนะครับ นะครับ ลองพื้นตัวนี้ พี่น้องครับ นี่เป็นสูตรที่ผมใส่นะครับใส่กับแปลงมัน ใส่ไปแล้วแบบสูตรลงตัวแล้วตอนนี้คือเอาทำนี่พอนะครับเอาทำนี่พอ หรือที่ใส่หลายกว่านี้ก็ได้ถ้าเราเฮ็ดได้หลายเนาะพี่น้องเนาะใส่หลายกว่านี้ได้แต่ว่า ใส่หลายมันก็ มันก็มันก็ดีแหละครับแต่ว่า เราก็สิเปลืองปุ๋ยไปหลายเอาไว้จะใส่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะสำหรับเราหมักถังนึง นะครับต่อถังอันนี้ก็เหลือบักหลายเลย สำหรับแปลงนี้สามไร่เนี่ย นี่ครับผมใส่สองขวดนี่ ต่อเป้หนึ่งเป้สิบหกลิตร เป้สิบหกลิตรนี่ ผมฉีดได้ ก็ เกือบไร่พี่น้องครับประมาณไร่หนึ่งเลย ประมาณไร่หนึ่งแหละยางคือเฮาหว่านปุ๋ยนี่แหละพี่น้องคือเฮายางปุ๋ยเลยเฮายางสาดสาดสาดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะยางสาดไปเลยเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการสาดน้ำ เดี๋ยวก็จะมีวิธีการสาด ปุ๋ยอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้อธิบายคือนี่แหละครับ สูตรของผมก็คือนี่ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรพี่น้องครับ ก็อยู่ประมาณสามลิตรเนาะสามลิตร ปุ๋ยสามลิตร แต่ว่างบประมาณของผมบ่ได้ถึงร้อยนะครับ ผมเอามาอันนี้ที่ใส่อยู่ประมาณหกขวด หกขวด สำหรับสามไร่เนี่ยหกขวดกับ ตีไปกับประมาณสิบกว่าบาทที่ว่า เฉลี่ยจากถังหนึ่งที่ผมหมักเนาะประมาณสิบบาท เนาะพี่น้องเนาะ สิบบาทเองนะครับ เนี่ย สิบบาทรองพื้นได้สามไร่พี่น้องครับสิบบาทรองพื้นได้สามไร่ แล้วถ้าผู้ใดติดตามผมก็จะเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลัก ว่าประสิทธิภาพของการรองพื้นด้วยปุ๋ยหมักมันเป็นจั่งใดเพราะว่าผมพยายามลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนี่ สิบบาทพี่น้องครับสิบบาทรองพื้นด้วยปุ๋ยหมักเนี่ยสามไร่นี่นะครับ ลดต้นเราประสิทธิภาพเขาโอเคนะครับโอเคครับ แปลงนี้ผมที่ผมปลูกไปนะเป็นมันน้อยนะผมปลูกไปแล้วผมรองพื้นไปแล้วนะรองพื้นแบบนี้นะครับ รองพื้นแบบนี้ล่ะเราไปนี่เบิ่งพี่น้อง ดินเขาที่ดีแปลงนี้มันดินเหนียวแข็งกร้านนะพี่น้องตอนนี้ ผมมาเห็น เขาที่มีไส้เดือนตอนผมปลูกตอนนั้นนะเขามีไส้เดือนเต็มไปหมดเลยไส้เดือนกลับขึ้นมาเมื่อเลยพอผมรองพื้นด้วยปุ๋ยหมัก แล้วที่นี่ผมไถไม่ ไถแปรไม่ ก็ยังมีไส้เดือนกลับมาอีกครับพี่น้องเดี๋ยวเอาเบิ่งกันนี่หน่อยก่อนเบิ่ง นี่คือไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนน้อยไส้เดือนน้อยมาเลยพี่น้องเห็นบ่เนี่ยไส้เดือนใหม่กลับขึ้นมาคือเก่า เบิ่งพี่น้องครับ ไส้เดือน นี่ จังซี่ครับ นี่ครับ ไส้เดือนเขากลับมาหมดเลย เปิดให้เลยปกติดินตรงนี้นี่ เป็นดินที่แข็งกร้านครับเริ่มชิ้นนุ่มนะครับดินเขาก็ชิ้นนุ่มนะ นี่พี่น้องมึง ดินที่ดีไปเรื่อยๆนะครับดินเขาที่ดีไปเรื่อยๆเลย ดินตรงนี้แข็งขนาดเป็นดินเหนียวครับดินเหนียวเหลืองครับ แล้วตรงนี้นะพี่น้องมึงครับ เนี่ย ข้างบนตรงเนี่ยที่ผมย่างมาเนี่ยคือเขาจะเป็นดินที่แข็งมากเลยแบบมันอยู่สูงแล้วก็แห้งเร็วนะครับ แห้งเร็วแข็งก็เลยแบบสั้นผมก็เลยต้องปลูกไม้เพราะว่ามันเป็นดินที่แข็งนะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มที่นุ่มแล้ว เริ่มนุ่มดีแล้วเพราะว่า เขาได้ใส่เดือนมาปรับปรุงดินนะครับเนี่ยพวกใส่เดือนพวกอย่างเขามาหมดเลย นะครับ นี่เสียครับเนี่ย ใส่เดือนทั้งนั้นเริ่มมา แต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ผมปลูกเป็นมันน้อยๆก้อนผมมีไถไม้น่ะเขามาเต็มเลยเป็นใส่เดือนเต็มนะครับอันนี้มันไถไม้มันก็เริ่มเริ่มขึ้นเป็นหูไหมนะครับ เนี่ยพี่น้องมึง ครับ ใส่เดือนมาเต็มมามาทุกพื้นที่แหละครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก็เห็นอยู่ นะครับเดี๋ยวเบิ่งเห็นเลยตั้งแต่ เนี่ยใส่เดือนทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ โอเคเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ้งวิธีการฉีดกันอันนี้เบิ้ง นี่พามาเบิ้งว่า ดินมันปรับปรุงดินให้เขาได้ดีนะครับเป็นไส้เดือนเนี่ย ปรับปรุงให้เขาได้ดีนะครับ ซ้ำปุ๋ยนะครับซ้ำเขาใส่ปุ๋ยไว้เรื่อยเนี่ยดินนุ่ม นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งวิธีการฉีดกันก่อนนะครับ ครับก็แรกเลยผมก็ ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับใส่ลงไปเบิดขวดเลยพี่น้อง ใส่เบิดรถเนาะพี่น้องเนาะ โอเคสูตรนี้พอเหมาะพอเจาะนะครับผมเท่าที่ผมเฮ็ดมาแล้ว ผมลองพื้น กับแปลงตัวนั้นแล้ว ได้ตามสูตรแล้วนะครับ นี่แค่บ่ถึงบ่ถึงสิบบาทหรอกพี่น้องครับ สำหรับผมเอามาใส่นี่บ่ถึงสิบบาทนะครับ รองพื้นสามไร่บ่ถึงสิบบาทพี่น้องครับ ประสิทธิภาพดีครับ นะครับ เทียบเท่ากับ ตอนนี้นะครับ เท่าจากที่ผมสัง มาสังเกตเบิ่งจาก จาก ที่ผมเฮ็ดปลูกมาแล้วแล้วก็รองพื้นแบบนี้แล้วเราไปเปรียบเทียบกับเคมีที่เขารองพื้นเนี่ยหรือขี้ไก่เนี่ย เกือบเท่าผมว่าสูสีครับ สูสี ได้เลยนะครับผมไปเฮ็ดได้เลยครับพี่น้องไปเฮ็ดใส่ได้เลยนะครับผมเอา เดี๋ยวผมจะเติมน้ำแล้วก็จะไปเบิ่งวิธีการฉีดพ่นนะครับผมฉีดพ่นก็ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับก็วิธีการฉีดพ่นก็แบบนี้ครับ ปรับหัวให้มันเป็นละอองนะครับเป็นละอองเม็ดๆน้ำหนาๆจักหน่อย ผมก็แบบนี้เลยครับ เนี่ยแห้งได้ทั่วดีพี่น้องครับเบิ่ง นะครับเนี่ย แบบนี้ได้ทั่วดีเลยครับ เหมือนกับให้หว่านปุ๋ยเลยพี่น้องเนาะ ถึกทุกพื้นที่นะครับเนี่ย แจ้งไปจังซี่เลยครับ ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ย่างชิวๆไปเลยนะครับ ย่างไปเลยครับผม นี่แหละครับรองพื้นแบบง่ายๆพร้อม นะครับ เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมก็พามาเบิ่ง การรองพื้นด้วยปุ๋ยหมักของผมนะครับ ก็สามไร่นี่สิบบาทนะครับรองพื้นรองพื้นสามไร่สิบบาทพี่น้องครับ รองพื้นสามไร่สิบบาทเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเก่านะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผม นะครับก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันแต่ละแปลงแต่ละหม่องแล้วก็แปลงทดลองแต่ละหม่องเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็ ขออนุญาตฉีดปุ๋ยก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สวัสดีครับผม